สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ่อถามว่าทำไมถึงมีแรงบันดาลใจในการที่คิดอยากจะเลี้ยงแหนแดงนะคะ ก็แหนแดงเนื่องจากเป็นพืชน้ำที่ โตเร็วนะคะ แล้วก็เป็นการดูแลที่ง่ายมาก แค่เจ็ดวันนะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นแหนแดงจากที่เราขยายพันธุ์เล็กน้อยบนกะละมังแบบนี้ เจ็ดวันเขาก็สามารถ ฟูฟ่องได้เต็มกะละมัง ซึ่งเป็นการเลี้ยงที่ง่าย มีแค่น้ำกับน้ำปุ๋ยขี้วัวแค่นั้นเอง ซึ่ง มันทำให้ เอ่อเป็นสิ่งที่ แรงบันดาลใจในการที่ เราอยากจะปลูกแหนแดง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากเรามีนาใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะนำไปทำปุ๋ยตากแห้งเพื่อที่จะนำเป็นปุ๋ยในนาหรือไม่ก็ สามารถที่จะนำไปเป็นพืชคลุมดินในนาได้ หรือไม่ก็สามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ที่สามารถที่จะขายได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว แรงบันดาลใจที่อยากจะทำตอนนี้คือขยาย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 ให้ได้มาก และมีความสุขกับการที่เขา โตขึ้นให้เราได้เห็นด้วยความสวยงามฟูฟ่องแบบนี้ ทุกวันทุกเช้าเราก็ต้องมาชม เราก็ต้องมาดูแลเขารดน้ำให้เขานะคะ นี่คือแรงบันดาลใจอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ